Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เย้
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเลขเก้าด้วยเหรอ
ใช่
น่ารักจัง
เลขเก้าด้วย
เย้ ก้อนแรกปะ
เลขเก้า ก้อนแรกเลยครับ
เย้
นี่แหละนี่แหละนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆยังไม่ถึงวันเกิดใช่ไหมเกิดวันที่9เดือน
อีกไม่กี่วันเอง
อีกไม่กี่วัน
ไม่กี่วันเองครับ
โหนี่แหละ
ถือว่าไม่น่าเกลียด
ใช่
Free birthday
เป็นที่มาของคำว่าเก้านพเก้าหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะ
ไม่ทำการบ้านอีกแล้วไม่ทำการบ้าน
งั้นเดี๋ยวว่าวันเกิดก็ต้องได้อีกก้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
นะคะนี่แหละนะคะ น่ารักมากๆทุกคนขาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเข้ามาแล้วนะก็มาร่วมอวยพรล่วงหน้านะคะนี่
เอาด้วยเอาด้วย
เป่าเลยนะครับ
ขอให้ปีนี้ปังๆ
ขอบคุณมากครับพี่หมอ
เย้ Happy
To you ขอบคุณมากครับ ผมกลัวอย่างเดียว
มีคน
ผมกลัวอย่างเดียว
ว่า
กลัวจะมีเทียน31ดอก
โอ้ ยสามเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย
31แล้วครับ
โอ้
อุ้ย
ฝากไปทำบุญด้วยที่โรงพยาบาล
ขอบคุณมากครับเห็นแล้วครับพี่หมอช่วย
เพราะว่าเขามีโรงพยาบาลบ้านทีนะคะเพราะตอนนี้เราต้องทำบุญกับโรงพยาบาลไงเธอ
ครับผม
เห็นบอกว่าเป็นโรงพยาบาลหมอก็เลยไม่คิดเยอะก็เลยฝากไปทำบุญด้วย รู้ใช่ไหม
หมอดาขาวฝากคุณหมอดาอวยพรน้องเก้าหน่อยได้ไหม
ก็ขอให้ปีนี้ปังๆ
รับด้วยรับด้วย
นะคะแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวก็จะมีข่าวดีอีกสักเดือนสองเดือนนี้เดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่เธอแล้วอะไรรู้ไหมพูดตรงนี้ก็ได้แฟนๆเขาขอมากเลยไอ้รายการอะไรนะ
ช่องแดง
ช่องแดงอ่ะเขาขอมากเลยอ่ะให้คิวหน่อยได้ไหมอ่ะ
หนูเจอพี่นัตตี้อยู่หนู คุยกับพี่นัตตี้อยู่เหมือนกัน
เขากดดันหมอหนักมากเลยนะมาโพสหมอเป็นแบบโพสส่วนตัวด้วยหมอบอกหมอไม่มีปัญหา คือขอแค่ว่าคิวน้องๆเท่านั้นเอง
พีพีอวยพรด้วย
ขอให้เราทั้งสองคนคิวตรงกันว่างทั้งสองคนจะได้มาเจอกันบ่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็น่ารักมากทุกคนค่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะว่าอย่างที่คุณหมอดาบอกไปว่าอีก2เดือนนั่นแหละเดือน2เดือนว่าจะมีข่าวดีอะไรแล้วก็วันนี้นะคะทั้งคู่แอบมาทำอะไรกันที่นี่นะคะเดี๋ยวรอดูโปรเจกต์กันได้เลยนะคะก็
ขอบคุณมาก
ไว้ให้ไว้ดูหน้าแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
มีของขวัญด้วย
นะครับ
มีของขวัญด้วยค่ะ
โอ้โหเค้กไม่เอาแล้วเอาของขวัญดีกว่า ขอบคุณมากอุ้ยหนักด้วย ทองแน่นอนพีพี
แต่หนูเก็บไว้ให้
โอ้โห
นี่แหละเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากหนักไหมอ่ะ
ไม่หนักไม่